สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวที่ทำให้คนไทยต้องร้องว้าว และร้องเอ๊ะ ไปพร้อมๆ กัน เมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวหุ่นยนต์ตำรวจ AI Police Cyborg 1.0 ที่ผู้พัฒนาเคลมว่า นี่คือหุ่นยนต์ตำรวจ AI ตัวแรกของโลก ฝีมือคนไทย หุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อเล่นสุดเท่ว่า พันตำรวจเอกนครปฐมปลอดภัย เป็นผลงานของคนไทยแท้ๆ ที่ต้องการพิสูจน์ว่าความสามารถของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก โดยเฉพาะด้าน Cyber Security และนวัตกรรม สเปกที่ให้มาก็ไม่ธรรมดาครับ ทั้งระบบ Edge Computing ที่ประมวลผล AI แบบ Real Time สามารถตรวจจับอาวุธ จดจำใบหน้า และตรวจจับพฤติกรรมรุนแรงได้แบบ 360 องศา สิ่งที่ทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้กลายเป็นไวรัลและถูกพูดถึงมากที่สุด ไม่ใช่ความล้ำสมัยของ AI ครับ แต่เป็นเพราะน้องขยับไม่ได้ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด น้องยืนนิ่งสนิทราวกับเป็นเสาอัจฉริยะ ทำให้ชาวเน็ตไทยผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อความฮา ต้องออกโรงมาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด จนเกิดเป็นปรากฏการณ์จ่าเฉยเวอร์ชั่น 5G ที่เราจะพาไปอ่านกันวันนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับคอมเมนต์สุดปั่น เรามาทำความรู้จักกับเบื้องหลังความอัจฉริยะที่กล้าคิดกล้าทำนวัตกรรมนี้กันก่อนครับ เขาคือคุณปกรณ์ ทองจีน หรือที่รู้จักกันในชื่อ เป้งส์ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Security Pitch ประวัติของคุณเป้งส์ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะเขาคืออดีตข้าราชการตำรวจที่มีความหลงใหลในเทคโนโลยีความปลอดภัยอย่างแท้จริง เขาไม่ได้จบแค่ในประเทศ แต่ยังไปศึกษาต่อถึงระดับปริญญาโท สาขา Cyber Security Strategy จาก The George Washington University สหรัฐอเมริกา และยังเคยไปเรียน Design Thinking ที่เยอรมนีอีกด้วยครับ แรงบันดาลใจในการสร้างหุ่นยนต์ตำรวจ AI ตัวนี้ก็ชัดเจนครับ คุณเป้งส์ต้องการสร้างนวัตกรรม by Thais for Thais เพื่อพิสูจน์ความสามารถของคนไทย และยกระดับความปลอดภัยของประเทศให้เป็น Touchable Security หรือความปลอดภัยที่จับต้องได้ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์ของเจนเซน หวง CEO ของ NVIDIA ที่ผลักดันให้ AI เป็นหัวใจสำคัญของโลกยุคใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ พ.ต.อ. นครปฐมปลอดภัย ที่เราเห็นกันครับ แม้จะถูกแซวหนัก แต่หลายคนก็มองว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญของการพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์ตำรวจในประเทศไทย ผู้พัฒนาได้อธิบายว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบตามทฤษฎีป้อมปราม คือแค่เห็นก็ทำให้ผู้กระทำผิดรู้สึกเกรงกลัวแล้ว ซึ่งก็คล้ายกับหลักการของจ่าเฉยในอดีต แต่มีเทคโนโลยี AI ที่ล้ำหน้ากว่ามาก โดยหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกนำไปทดลองใช้จริงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นครปฐม ทำหน้าที่เป็นเสาอัจฉริยะเคลื่อนที่ ที่สามารถประมวลผลภาพจากกล้องวงจรปิดและโดรนได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในงานด้านความมั่นคงปลอดภัยสาธารณะอย่างจริงจังครับ เอาละครับ มาดูกันว่าชาวเน็ตไทยจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการแซวพันตำรวจเอกนครปฐมปลอดภัยได้ขนาดไหน โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่มาจากใต้คลิปของช่อง TNN ที่เป็นแหล่งข้อมูลหลักของเรานี่แหละครับ มาดูกันที่คอมเมนต์ที่ 1 ครับ เรียกว่ากล้อง AI ก็พอมั้ง เดินไม่ได้ ขยับไม่ได้ คอมเมนต์ที่ 2 ตัวแรกของโลกเลยนะ ที่ขยับไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา AI ย่อมาจาก AI เฉยหรือเปล่าครับ คนสร้างตอบหน่อย ต่อมาคนนี้คอมเมนต์สั้นๆ ครับว่า จ่าเฉยเวอร์ชั่น AI ต่อมาครับ มันแค่ขาตั้งกล้องวงจรปิด AI มันไม่ใช่ robot คนนี้บอกว่าเอากล้องมาติดแค่นั้น หลอกลิง ลิงยังไม่เชื่อ คนนี้ครับเขาบอกว่ากล้อง AI ไม่จำเป็นต้องทำเป็นหุ่น เอาไปติดตามเสาไฟก็พอ เดินได้พูดได้ค่อยเรียกหุ่นยนต์ แต่หลายคนก็คอมเมนต์ชื่นชมครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เป็นกำลังใจให้คนทำงานครับ บางคนถึงกับเรียกว่าอนาคตใหม่ของโลกเลยนะครับ บางคนถึงกับบอกว่านี่แหละที่จะทำให้ไทยเป็นผู้นำเทคโนโลยีโลกบ้าง มีคนนี้แซวขำๆว่าคนตีกันเผลอไปชนล้มนี่คือไร้ประโยชน์เลย บางคนก็แซวว่าจะรู้ไหมว่าตำรวจไทยต้องรับส่วย บางคนก็บอกว่าตร.จะตกงานไหม ผมว่าดีนะ โคตรเบื่อตำรวจชอบหาตังค์ โอ้โห ประสบการณ์จริงเลยนะครับ บางคนแซะแรงครับว่าทำเอามาไว้ใช้หรือโชว์ครับเนี่ย เห็นว่าทางบริษัทกำลังพัฒนาเพิ่มเวอร์ชั่นใหม่ที่อาจจะขยับได้ แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวครับ